ผญาพาม่วน ชุดที่ 49 สบายดีมีความสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน และก็สวัสดีท่านที่ฮักในผญาภาษาอีสานทุกท่านทุกคน ก็กลับมาพบมาพ้อกับผมมหาช่ออีกคือเก่ากับผญาพาม่วน ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นผญาพาม่วนชุดที่ 49 กับผมมหาช่อก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอด หากแม่นว่าท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านถึกเอิกถึกใจในผญาบทนี้ผญาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมมหาช่อแน่กับผมมหาช่อก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับผม เอาละมาพบมาพ้อกันแล้วก็บ่ต้องเว้าหยังหลายยายห่างกับผมมหาช่อกับสินำพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านเข้าไปสู่ผญาพาม่วนสำหรับมื้อนี้เลยนะครับ ผญาพาม่วนในมื้อนี้ก็สิเป็นผญาที่เว้าถึงบุญคุณของพ่อแม่เนาะ อันนี้กับผมมหาช่อก็นำมาฝากพี่ต้อนน้อง ซึ่งในเรื่องพระคุณของพ่อของแม่นั่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสอุปมาไว้ว่า ถ้าแม่นว่าลูกนี่สิว่างพ่อว่างแม่ไว้เทิงบาทั้งสองข้างของเจ้าของแล้วประคับประคองเพิ่นให้อยู่เทิงบานั่นป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วก็ให้เพิ่นขี้เพิ่นทายปัสสาวะอุจจาระเทิงบาเฮานั่นเสร็จสับถึงแม้นว่าลูกสิมีอายุถึง100 ปีแล้วก็ปฏิบัติเพิ่นไปจนตลอดชีวิตก็ยังนับว่าตอบบุญแทนคุณของเพิ่นบ่หมดบ่เกลี้ยง และก็ยังมีผู้อุปมาไว้ว่า หากแม่นใส่ท้องฟ้านี่เป็นแผ่นกระดาษ เอายอดเขาพระสุเมรุแทนปากกา เอาน้ำในมหาสมุทรมาเป็นน้ำหมึก เขียนบรรยายคุณของพ่อของแม่จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยตัวอักษรภูเขาสึกกร่อนไปจนหมดจนเกลี้ยง น้ำในมหาสมุทรเหือดแห้งก็ยังบรรยายคุณของพ่อของแม่บ่เบิด อันนี้คือสิ่งที่เพิ่นอุปมาเปรียบเทียบอุปไมยเอาไว้ ฉะนั้นก็ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านมาฟังผญาเกี่ยวกับบุญคุณพ่อแม่ที่ปราชญ์อีสานโบราณเพิ่นได้เขียนได้ว่าไว้ดังต่อไปนี้ครับ เกิดเป็นคนควรฮู้บุญคุณของพ่อแม่ เพิ่นเลี้ยงมาตั้งแต่ให้แอ้แอ้จนเฒ่ากะเบิ่งแยง พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกให้แจ้ง คุณพ่อแม่นั่นมีหลาย คันเอามาบรรยายจังแม่นหลายเหลือล้น เฮาเป็นคนมาได้ย้อนอาศัยเพิ่นป้อนมัม เพิ่นได้ย่ำข้าวป้อน เฮาจังได้ใหญ่มา บัดสิใหญ่แก่กล้าเพิ่นต้องส่งเฮาเฮียน สุขเสถียรมูลมั่งเพิ่นแบ่งปันเฮาได้ เพิ่นได้พรรณนาไว้บุญคุณนั่นล้นลืน อันคุณโน่นั่นลื่นล้น อย่าหาเว้าว่าบ่มี คุณว่าพ่อแม่นี่เปรียบดังพสุธา เปรียบเหมือนกับคงคาทั้งแผ่นดินแถมฟ้า พสุธาวงกว้างกะบ่ปานคุณของเพิ่น แม้นสิแถมแผ่นฟ้าทั้งหกสั้นกะบ่ปาน คุณเพิ่นหลายกว่านั้นให้ฮู้เรื่องกันสา อย่าสิไปล่าปะให้ตอบแทนคุณเจ้า ดนนานมาต้องมีเฒ่าชราการไปตามเรื่อง บ่มีเพียงตั้งแต่เฒ่าบางครั้งอาจป่วยเป็น ผู้เป็นลูกและเต้าให้รีบอ่านหันหา บ่ควรปะคันไล่เบิ่งแง่งแลงเศร้า หาอาหารหาข้าวบัดยามซวยเลี้ยงเพิ่นแหน่ ยามเพิ่นแก่อย่าปล่อยถิ่ม ยามเป็นไข้อย่าปล่อยวาง บ่มีทางสิว่างจากองค์เอกกองบุญ ฮู้จักคุณจักโนอันหมู่บุญสิโฮมทอน พ่อปานป่ามาคอนบุญมาโฮมทุกเช้าค่ำ เลี้ยงพ่อแม่สิเป็นบุญเลิศล้ำกฐินสร้างกะบ่ปาน สิขอเตือนทุกท่านให้คิดอ่านตรองดู สัพพัญญูของเฮาศาสดาเพิ่นตรัสไว้ ไผผู้ทำตามได้สิมีบุญอันล้นลืน อย่าสิฝืนว่าบ่ได้อย่าหาเว้าว่าบ่มี ตอบแทนคุณพ่อแม่นี่เป็นบุญเลิศมหาการ คิดว่าเฮาทำทานผู้บ่มีศีลแก้ว ผู้บ่มีศีลห้าเฮาทำทานได้บุญอยู่ แต่ว่ามีส่วนหน่อยบ่ปานเลี้ยงพ่อแม่เฮา จือเอาเด้อหมู่เจ้าสิขอกล่าวแถลงก่อน เพื่อให้ซุ่มคนไทยจือจำเอาไปใส่ สิบ่มีหมองใหม่พอทำคุณให้ถึงแก่น แสนสิจนและสวยคุณเจ้าสิซอยสู้ ถึงสิน้ำยอกยู่บัดเฮาขี่เฮือพาย น้ำมันมาตีเฮือพ่อแม่เฮาสิบังไว้ ยามเฮาเจ็บยามเฮาไข้ประนมมือเพิ่นสิซอย ยามเฮาตกต่ำต้อยบุญคุณเจ้าสิเหลื่อมงำอันบุญคุณหากเป็นของลึกล้ำเพิ่นสิซอยบัดมีภัย แม้นสิไกลแสนไกลเพิ่นซอยเฮาบัดยามแค้น ซอยบัดยามเฮาแน่นยามมีภัยแล่นเข้าพา คุณบิดากะบ่สวยมารดาเจ้ากะบ่เสีย ซอยลูกเต้าทุกเมื่อบ่ได้ปล่อยว่างหนี คุณเพิ่นมีเป็นกือตืมแถมอาจเป็นตือ คุณเพิ่นมีเมดมือเมดเว้นบ่เว้นวาง บ่มีทางสิทิมบิดาเจ้าพ่อแม่เฮา นั่นแล้ว ผญาที่ผ่านไปนั่นก็คือผญาที่เว้าถึงบุญคุณของพ่อแม่เนาะอันนี้ท่านผู้ฟังที่เคารพหลักทุกท่านก็คือสิซาบซึ้งถึงใจอันนี้เรื่องของพ่อของแม่เฮาเนาะ พ่อแม่ผู้เพิ่นถือว่าเป็นพรหมของลูกคือเพิ่นมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วก็มีคำกล่าวว่าพ่อแม่เป็นเทวดาของลูกเพราะว่าเพิ่นเป็นเทวดาคอยปกป้องคุ้มครองกันภัยให้ลูกให้เต้า และจากนั้นก็พ่อแม่เพิ่นก็ถือว่าเป็นครูคนแรกของลูกที่อบรมสั่งสอนทั้งคำเว้าและก็กิริยามารยาท อันนี้คือพ่อแม่เป็นครูของลูกเนาะ จากนั้นเพิ่นก็ยังเว้าถึงว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก ที่ว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกก็คือเพิ่นมีอุปการะคุณแก่ลูก มีพระเดชพระคุณปกป้องอันตรายให้ความฮักความอบอุ่นแก่ลูกมาก่อนเป็นเนื้อหน้าบุญของลูกมีความบริสุทธิ์ใจต่อลูกอย่างแท้จริง เป็นผู้ที่ลูกควรทำบุญต่อโตเพิ่นและก็เป็นอาหุไนยบุคคลเป็นผู้ควรแก่การรับของคำนับและก็การนมัสการของลูก อันนี้เมื่อเฮาผู้เป็นลูกฮู้แล้วก็อย่าลืมคุณธรรมของลูกก็คือต้องกตัญญูกตเวทีคำว่ากตัญญูกตเวทีนี่ก็เป็นคำสองคำเนาะกตัญญูก็หมายถึงเห็นคุณค่าและเห็นด้วยใจเห็นด้วยปัญญาว่าเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณต่อเฮาอย่างแท้จริง และที่นี่กตเวทีก็หมายถึงการตอบบุญแทนคุณของเพิ่นซึ่งการตอบบุญแทนคุณเพิ่นนั่นก็แบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงแรกก็คือช่วงที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้ซอยเหลือกิจการงานของเพิ่นเลี้ยงดูเพิ่นตอบแทนเพิ่นยามเมื่อเพิ่นเฒ่าชะแลแก่ชราปฏิบัติพัดถากการอยู่การกินของเพิ่นให้สะดวกสบายแล้วก็เอาใจซอยเหลือเมื่อยามที่เพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วย และช่วงที่สองก็คือช่วงที่เพิ่นหลังจากที่เพิ่นล่วงลับดับขันไปแล้วก็ได้จัดพิธีศพให้เพิ่นแล้วก็เฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นอย่างสม่ำเสมอ แล้วอานิสงส์ผลบุญการบำรุงบิดามารดาก็สิเกิดมีแก่เฮา ก็คือสิเฮ็ดให้เป็นผู้ที่มีความอดทนเป็นผู้มีสติรอบคอบเป็นคนมีเหตุมีผลเฮ็ดให้พ้นจากทุกข์ภัยเฮ็ดให้มีลาภโดยง่ายแล้วก็ให้แคล้วคลาดปราศจากภัยยามคับขันเฮ็ดให้เทวดารักษา เฮ็ดให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญมีความเจริญก้าวหน้า เมื่อมีลูกก็สิได้ลูกที่เป็นคนดีเฮ็ดให้เฮามีความสุข และก็อีกอย่างหนึ่งเฮาก็สิได้เป็นแบบอย่างอันดีแก่อนุชนคนรุ่นหลัง อันนี้ก็เว้าโดยย่อๆพ่อสังเขปเนาะพ่อแม่พี่น้องเน้นว่าผญาบุญคุณพ่อแม่ที่กับผมมหาช่อนำมาเสนอในมื้อนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องรับฟังเอาปฏิบัติพัดถากเอาก็แล้วกันทุกท่านทุกคนนะครับ เอาละครับผญาพาม่วนที่กับผมมหาช่อนำมาเสนอในมื้อนี้ก็เป็นผญาพาม่วน ชุดที่ 49 มื้อนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับกับผมมหาช่อก็ขอนำผญาพาม่วนอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็อย่าลืมเด้อถ้าหากว่าถึกเอิกถึกใจในผญานี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมมหาช่อแน่กับผมมหาช่อก็ขอขอบบุญขอบคุณไว้ล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับ พบพ้อกันใหม่ในโอกาสต่อไปคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กับผมมหาช่อก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีมีความสุขทุกทุกท่านครับผม